ดีครับฝาก map ด้วยนะครับ ถ้าทำคลิปให้จะดีมาก อุ้ย map วันพีชคนไทยว่ะคุณผู้ชมครับ Floppa Pirate นะครับ map คนไทยผมสนับสนุนอยู่แล้วนะครับสำหรับคุณผู้ชมคนไหนต้องการเติม Robux ราคาโคตรแจ่มมาทางนี้เลยสโมกบัคร้านบริการรับเติม Robux สูงสุดถึง rate สิบ บริการ gift item ทุก map และฟาร์มเวลราคาถูก แถมยังมีจำหน่าย ไอ ดี ไก่ตันและกล่องสุ่มไก่ตันอีกด้วย อุดหนุนลิงก์ด้านล่างเลยนะจ๊ะ เอาเลยครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Floppa Pirate นะครับ เป็น map แนววันพีชนะฮะ map นี้ใช้เวลาสร้างแค่ สี่ วันเท่านั้นนะครับ มาดูกันว่า map ที่ใช้เวลาสร้างแค่ สี่ วันเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ แล้วก็เป็น map วันพีชในธีมฟลอปป้านะฮะนี่น้องแมวฟลอปป้านะฮะเป็นน้องแมวที่ผมค่อนข้างที่จะชอบอยู่แล้วนะครับ น่าสนใจโคตรคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ก็มีเกาะประมาณนี้นะครับ ส่วนกราฟิกก็ประมาณนี้นะ ส่วนการฟาร์มนะครับจะเป็นระบบ stat นะฮะแบบสตีฟวันพีชนะครับเหมือน map ล่าสุดที่ผมได้รีวิวไปเลยนะครับแบบเดียวกันเลยนะนี่คุณผู้ชมก็ดูนะครับแค่เราต่อยนะครับ stat melee ก็จะขึ้นแล้วนะครับเล่นง่ายนะครับ map แนวนี้เล่นง่ายมาก แล้วเข้ามาปุ๊บนะคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าตรงนี้มีที่สุ่มผลนะครับราคาสุ่มผลจะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน เบลลี่เท่านั้นนะครับราคาสุ่มผลน่าจะถูกอยู่นะ มันไม่ค่อยแพงนะอันนี้จุด set spawn เหมียว อืออุ้ยน่ารัก น่ารักเกินคุณผู้ชมโหมาในธีมฟลอปป้านี่ชอบเลยนะครับ โคตรอินดี้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นเรือนะครับ นี่เรือขอดูเรือหน่อย โอ้โห มีแก๊ปโปให้เลยนะครับ อันนี้เป็นเรืออุ้ยทำไมเรือมันแปลกๆวะผู้ชม ผมคิดไปเองป่าวว่าทำไมเรือมันแปลกๆ <laughs> ผมว่าผมไม่ได้คิดไปเองนะผู้ชมครับ คุณผู้ชมน่าจะมองแบบเดียวกับผมเนี่ย ไม่เป็นไรครับเฟี้ยวดีครับเฟี้ยวดีไม่เหมือน map อื่นฮะวิธีการฟาร์ม map นี้ครับก็ไม่ยากเลยครับ มาก่อนแรกเหมือนจะยังไม่มี quest หรือเปล่า แต่ว่าตรงนี้จะมีฟลอปป้าคาตานะ master อยู่นะฮะเป็นฟลอปป้าที่จะขายดาบคาตานะให้กับเรานะฮะฟลอปป้าสุด cool ขายดาบให้กับคุณนะครับเหมือนจะไม่มี quest ให้ทำนะครับเราก็แค่ต้องฟาร์มเกาะตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองฟาร์มให้คุณผู้ชมดูแล้วกันนะ เอ็น พี ซี ก็จะไม่มาตีเราก่อนนะเป็นนินจานะโอเค อันนี้เป็นผลแสงนะครับที่ผมได้มานะ อันนี้เป็น Light Sword นะเดี๋ยวผมลองต่อยธรรมดาให้ดูก่อนแล้วกันนะ มันฟาร์มไม่ยากนะครับคุณผู้ชมครับนี่แค่ต่อยแค่ตีนะครับมอนก็ตีไม่ค่อยแรงนะครับเห็นไหมเลือดผมแทบจะไม่ลดเลยนะครับอันนี้ stat ป้องกันผมแค่เลเวลแปดเองนะครับเพิ่มแบบโคตรง่ายเลยนะ เล่นง่ายมากครับแล้วตอนนี้ครับ stat ตันอยู่ที่เลเวลสามร้อยนะครับน้องๆคุณผู้ชมก็มาลองฟาร์มก็ได้นะฟาร์มง่ายมากฟาร์มโคตรง่ายนะครับดูดิแบบ easy ฟาร์มโคตรง่ายเดี๋ยวผมจะลองทุกผลปีศาจให้คุณผู้ชมดูแล้วกันนะครับตอนนี้ผมกินเป็นผลแสงนะครับสายโลเกียแต่ว่ามอนก็น่าจะยังตีเข้านะครับเขาน่าจะยังไม่ได้ทำนะโอเคครับอันนี้ผลแสงครับ skill ก็จะมี skill หนึ่งครับ skill ตัว Z นี่ปุ๊บอ่าอุ้ยแรง สี่สิบเจ็ด ถือว่าแรงนะครับ stat ผลปีศาจผมแค่เลเวลหนึ่งนะครับโอ้โห ตึงๆว่ะคุณผู้ชมครับ skill สองก็จะเป็นดาบ Light Sword แบบนี้นะฮะเรียกดาบมาถาวรเลยนะครับใช้ได้ยาวๆบอกเลยโคตรแจ่มคุณผู้ชมก็ดูเอาแล้วกันนะครับโคตรแจ่มใช้ได้ยาวๆนะฮะถ้าได้ผลแสงมาฟาร์มนี้น่าจะฟาร์มง่ายนะครับ skill ต่อไปครับ skill ตัว C นะฮะปึ๊บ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 ก็เป็น skill ธรรมดานะฮะเหมือนจะย้ายพื้นที่ skill ไม่ได้ด้วยครับใช้ตรงไหนแล้วก็จะอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็เหมือนผลแสงตอนนี้น่าจะยังไม่มี skill บินนะครับแค่นี้แหละเออสำหรับผลแสงนะครับเดี๋ยวผมลองสุ่มผลอื่นให้คุณผู้ชมดูแล้วกันนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับได้มาแล้วปึ๊บได้ผลอะไรเอ่ยขอดูหน่อยขอดูหน่อย โอ้ได้ผลหมีมานะครับเออผมลืมบอกครับตอนนี้ครับ map นี้ก็จะมีผลไฟนะครับผล dark ผลลาวาผล light ผลโกมุแล้วก็ผลพาวนะครับก็คือผลหมีผลที่ผมใช้อยู่เลยนะครับตอนนี้เนาะเมื่อกี้ก็เป็นผลแสงนะครับอ่าผมจะมาทดลองให้ครบทุกผลแล้วกันนะครับ skill แรกอืมใช้ได้ครับ cooldown แป๊บเดียวใช้ฟาร์มได้เป็น skill อุ้งมือหมีนะครับเฟี้ยวดี skill ต่อไปบึ้มประมาณนี้นะครับ skill ที่สามปึ๊บปึ๊บอุ้ยปล่อยรัวๆเลยเหรอ เฮ้ยแต่ มันทำ damage หรือเปล่าวะอ๋อทำ damage ครับแต่ว่าต้องใช้กับมอนที่มันอยู่นิ่งๆนะฮะดังนั้นน่าจะต้อง skill จากที่ไกลๆหรือเปล่าอุ้ยคือแจมคือแจมคือแจมผลพาวนี่คือแจมฮึสได้มาเป็นผลโกมูครับคุณผู้ชมครับเป็นผลยางยืดว่ะอุ้ยได้ผลไม่ซ้ำหน้าเลยว่ะโอ้โหโคตรดีมาปึ๊บปึ๊บเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวแปลกๆอุ้ยแต่เฟี้ยวอ่ะผมชอบกราฟิกอันนี้เกียร์สองแน่ๆเลยนะครับปึ๊บอุ้ยแรงนะแรงนะ cooldown แบบโคตรน้อยอ่ะ cooldown น้อยมากเนี่ย cooldown หนึ่งวิ ต่อยแบบต่อยแบบต่อยเลยนะฮะ ต่อยอย่างรัวอุ้ยดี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 ผลยางนี่คือโคตรแจ่มแจ่มมากแจ่มมากคุณผู้ชมต่อยแบบรัวๆเลยถือว่าฟาร์มง่ายครับฟาร์มไม่ยากเลยนะแต่เหมือนเลือดเรามันจะลดไปด้วยหรือเปล่านะครับตอนใช้งานนะเหมือนเลือดเราจะลดด้วยนะครับลดเรื่อยๆแต่ recovery ทันนะครับก็ชิวๆครับผมผลยางก็จะมีประมาณนี้นะครับ skill นะมีแค่สาม skill นะครับเหมือนผลอื่นแหละเออรอบนี้ได้ผล dark ว่ะเฮ้ยผลไม่ซ้ำหน้ากันจริงๆนะคุณผู้ชมมาดูแล้วกันนะครับผลยามิยามิหรือว่าผล dark map นี้จะแจ่มขนาดไหนนะครับ skill แรกปึ๊บเฮ้ยดูดปะดูดมอนปะเดี๋ยวผมรอ cooldown ก่อนปึ๊บใช้ไปตรงกลางดูไม่ดูดมอนนะครับแต่ว่าก็มี damage ตามปกตินะครับ skill ต่อไปครับ skill X วู้ โอ้โหเป็น skill ใกล้เหรอเดี๋ยวรอ cooldown ก่อนนะ cooldown ก็นานพอสมควรนะครับแต่ว่าใช้ได้ต่อเนื่องอยู่นะเอ้ยโอ้โหนี่โคตรโคตรแรงเลยโคตรจะแรงแรงมากแรงมากแรงมากฟาร์มสบายแน่นอนครับนี่เป็นไง one shot one kill easy kill ถ้าลากมาเยอะๆน่าจะฟาร์มง่ายมากนะ skill ต่อไปครับ skill ตัว C นะฮะปึ๊บอ๋อเป็น skill ใกล้นะครับ skill ใกล้เหมือนกันเลยผมลากมอนมาแล้วกันครับตามมาหน่อยตามมาหน่อยวะนุ่ม skill ตัว C ปึ๊บ โอ้โหเอาจริงเอาจริงนะเอาจริงนะผล dark ผมว่าเป็นผลที่ฟาร์มง่ายอีกผลหนึ่งเลยนะครับแทบจะไม่เสียเลือดนะถ้าลากมอนมาดีๆนะครับสุ่มไปแป๊บเดียวฮะผมก็ได้ผลลาวามาแล้วนะครับมาดู skill กันดีกว่านะครับผลแมกมาผลลาวาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ skill แรก ปึ๊บอู้อุ้ยอุ้ยเฮ้ยอุ้ยฟาร์มดีเกินปุยมุยอุ้ยอย่างนี้ก็ฟาร์มดีเกินอ่ะดูดิคุณผู้ชมเนี่ย skill กว้างมากเดี๋ยวผมลากมอนมาแล้วก็ skill ลาวาไปเนี่ยฟาร์มสบายฟาร์มสบายครับอีกผลหนึ่งเลย skill ต่อไป ปึ๊บอืมเป็น skill ธรรมดาครับของผลลาวานะแต่ว่า skill นี้ไกลโคตรนะครับดูจาก skill แล้ว skill สุดท้ายครับปึ๊บเฮ้ย
อีหยังวะเนี่ย
มันเป็น skill แบบกดได้ต่อเนื่องอ่ะเนี่ยคุณผู้ชมดูดิ เฮ้ยเอ้ยนี่โกงอันนี้โกงเลยนะครับอันนี้คือโกงแบบโกงจริงโกงจริงโกงจัดนะครับนี่กดได้ต่อเนื่องครับไม่มี cooldown เช็ดเคโห super โอ พี นะฮะอ่าโอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ผลเมราเมรามาแล้วนะครับเป็นผลไฟนั่นเองนะเดี๋ยวมาดู skill กันดีกว่านะครับว่า skill เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับผลเมราเมระนั่นเองนะเดี๋ยวดูครับ skill แรกปึ๊บ ปึ้มเป็นการเรียกไฟมาจู่โจมแบบปกตินะครับไม่มีอะไรเลยนะฮะเหมือนจะเรียกไฟแบบหลายรอบมากนะครับผลนี้นะ ดูดินี่เหมือนผลแสงนะครับผลแสงแต่ว่าเป็นไฟว่ะคุณผู้ชมเอ้ยใช้ได้ครับ skill ต่อไปครับผม skill สุดท้ายนะฮะ อ๋อเหมือนผลลาวาเลย skill นี้นะฮะแต่ว่ามี cooldown ด้วยครับ skill นี้เนาะจากการลองเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับก็ map นี้นะค่อนข้างที่จะโอเคนะครับอืมภาพมันไม่ได้สวยมากเพราะว่าสร้างแค่สี่วันนะครับตามเวลาของมันนั่นแหละนะครับอุ้ยมีเยติ oh my god ตัวโคตรใหญ่และนี่เป็น เอ็น พี ซี ขายเรือนะครับเหมือนเดิมอันนี้เป็น set spawn เนาะนี่โหตัวอย่างใหญ่ถ้ามันตีเราก่อนบอกเลยว่าไม่ต้องเล่นนะฮะไม่มีวันที่จะได้เล่นนะ ตีดูซิ ผมจะตีได้ปะวะคุณผู้ชมมันจะตีได้ปะฮึบฮึบฮึบ โอ้ยมันเดินช้านะ เดินช้ามากเดินช้ามากน่าจะตีได้อยู่นะครับโอ้โหดูเลือดหน่อยขอดูเลือดหน่อย โอเคไม่ดู ไม่ดูเลือดแล้วก็ได้ครับโอ้โหก็โอเคครับสำหรับเกาะที่เหลือนะครับผมจะไม่พาไปดูแล้วนะครับผมจะพามาดูแค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจนะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์แบบนี้ไว้ให้ด้านล่างแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ชอบเนี่ยก็ฝากกันกดไลค์ด้วยถ้าชอบมากๆฝากกันกด Subscribe ด้วยก็จะขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้ไปแล้วจู้บ๊ายบายไปแล้วครับ